สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนจัดให้นะคะ สำหรับลาวพัฒนานะคะสำหรับลาวพัฒนารอบที่ผ่านมาเนาะของวันที่ สิบสองเนาะเลขที่มันให้ไปนะคะ ก็มีเข้าสี่นะคะแล้วก็สี่แปดเนาะเดี๋ยวเรามาดูรอบนี้กันนะคะ ว่าจะมีเลขอะไรที่เข้ามั่งนะคะ ลาวพัฒนานะคะ เอามือออก เด่นงวดนี้นะคะ เด่นงวดนี้ อ่ามันให้หนึ่งเนาะให้หนึ่งกับสองเนาะเพื่อนๆ ก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งเก้า หนึ่งหก สองหก อย่าดัน สองเจ็ดนะคะ สองเก้า ห้าเจ็ด หนึ่งศูนย์ และสองแปดนะคะและสองแปดสำหรับงวดนี้นะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ถ้าจะเบิ้ลมันก็ยังชอบหนึ่งหนึ่งนะเพื่อนๆมันก็ยังชอบหนึ่งหนึ่งเนาะ โอเค คิดว่านะคะคิดว่า รอบนี้นะคะก็จะตรงกับวันที่สิบสี่เนาะสิบสี่ หก หกเจ็ด โอเคค่ะ สำหรับ ลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาก็ เลขก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแนวทางนะคะเพื่อนๆอันนี้คือแนวทางถ้าผิดถูกยังไงนะคะมันก็ต้องขอโทษ เพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมันก็มันก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ